จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพนักงานที่หน้างานมีความสามารถในการตัดสินใจที่มากขึ้น และสามารถส่งมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้มากขึ้น ถ้าหากพวกเขาไม่ต้องเสียเวลาส่วนใหญ่ไปกับการกรอกข้อมูลเข้าระบบต่างๆ แต่ส่วนกลางยังคงควบคุมด้าน compliance และความถูกต้องของข้อมูลได้ในทุก transaction ลองจินตนาการถึงการบริการลูกค้าที่มีประสิทธิภาพ ที่ส่งผลต่อความพึงพอใจของลูกค้า การประมวลผลที่รวดเร็ว เพิ่ม productivity ที่จะช่วยคืนเวลาให้กับธุรกิจของคุณ มันจะส่งผลอย่างไรต่อผลประกอบการของคุณ Blue Prism Interact ส่วนหนึ่งของ Portfolio of Products จาก Blue Prism Interact จะเข้ามาช่วยให้ Digital Worker ทำงานกับ Automation Process ทั้ง Front End และ Back End อย่างเหมาะสม ตัวอย่างเช่นการขอสินเชื่อที่อยู่อาศัย คำขอทำประกันภัย ไปจนถึงการยกเลิกการจองห้องพัก Interact สามารถช่วยคุณทำงานได้อย่างรวดเร็ว เพื่อความประทับใจของลูกค้าของคุณ Interact จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงการทำงานของ Customer Service และสามารถที่จะ scale ได้ด้วยแค่ปลายนิ้ว และพร้อมที่จะเป็นตัวช่วยในการทำ Digital Transformation ในองค์กรของคุณ ระบบ Automation แบบ No Code ตัวช่วยพนักงานแบบ Real Time การทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์และหุ่นยนต์แบบไร้รอยต่อ ฟอร์มที่ง่ายต่อการใช้งานและปรับแต่ง การจัดการข้อผิดพลาด การอนุมัติรายการ และอีกมากมาย ปัจจุบันนี้ธุรกิจโรงพยาบาลต้องการวิธีที่จะขึ้นทะเบียนผู้ป่วยให้รวดเร็วยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องแก้ไขระบบเก่าที่มีอยู่ ด้วย Interact ผู้ป่วยสามารถลงทะเบียนเข้าระบบได้จากทางไกลเพื่อลดงานของบุคลากร นอกจากนั้น Digital Worker สามารถเก็บข้อมูลผู้ป่วย และนำไปกรอกในระบบหลังบ้าน ซึ่งจะช่วยลดงาน manual และข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในขั้นตอนการใส่ข้อมูล และส่งผลต่อความแม่นยำในระบบของโรงพยาบาล เหนือไปกว่านั้น ทุกวันนี้ผู้บริโภคต้องการข้อมูลทางการเงินที่เป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นข้อมูลในการขอสินเชื่อ หรือธุรกรรมอื่น ๆ ด้วย Interact ที่จะเข้ามาช่วยสร้างโซลูชันในการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์และ Digital Worker ที่จะสามารถรวบรวมข้อมูลต่างๆ และส่งต่อการทำงานให้กับมนุษย์ นอกจากนั้น Interact Form Component ยังสามารถช่วยในการอัปเดตข้อมูลบัญชีในระบบหลังบ้านได้อีกด้วย พนักงานสามารถใส่ข้อมูลลูกค้าลงบนหน้าจอ และส่งต่อให้กับ Digital Worker ทำการอัปเดตระบบ Billing และ CRM ซึ่งสามารถลดเวลาการทำงานได้อย่างมีนัยสำคัญ พร้อมใช้งานทั้งแบบ On Cloud และ On Premise ทั้งใน Front Middle และ Back Office ด้วย Blue Prism Interact คุณสามารถมีแพลตฟอร์มการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์และหุ่นยนต์ ที่สามารถนิยามประสบการณ์การใช้งานของลูกค้าของคุณได้ใหม่ ด้วย Hybrid Workforce นี้ คุณสามารถขยายการทำงานได้เพียงแค่ปลายนิ้ว แค่เพียงเริ่มใช้งาน Intelligence Automation จาก Blue Prism